ค่ะสำหรับ Ophthalmic Unit รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีตัว Control Panel ในการปรับต่างๆ อยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ตรงลิ้นชัก จะมาพร้อมกับลิ้นชักทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ อ่าใส่ trial lens set และที่เหลือก็ไว้ใส่พวกเครื่องมือเล็กๆของคุณหมอนะคะ จากนั้นตัวเก้าอี้ของคนไข้เนี่ยค่ะก็ จะสามารถปรับขึ้นลงได้ เดี๋ยวจะให้ดูการปรับขึ้นลงนะคะ ตัว table เนี่ยสามารถสวิง มาที่คนไข้ได้ ซึ่งตรงนี้ อาอาจจะต้องอาจจะวาง slit lamp หรือตัวเครื่องมือตรวจพวก auto refract อะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวขอล็อกไว้ก่อนอ่ะเราล็อกไว้ ตัวโต๊ะก็จะขยับไม่ได้แล้วนะคะอ่ะ อ่ะตรงนี้โต๊ะจะขยับไม่ได้แล้วเพราะว่าเราล็อกไว้เมื่อกี้ จากนั้นนะคะ ในการปรับเดี๋ยวให้ดูตรงเก้าอี้เนาะเก้าอี้การปรับขึ้นลง ปรับเก้าอี้ขึ้น
อืม
เก้าอี้ขึ้น
อืม
โอเคงั้นก็ปรับสามารถปรับลงได้ แล้วตัวเก้าอี้เองนะคะก็จะสามารถปรับพนักพิงได้นะคะ ปรับเอนนอนได้ โดยจะมีปุ่มปรับอยู่ด้านหลัง สามารถปรับลงได้นะ ตรงนี้จะปรับกลับตำแหน่งเดิม
ตรงนี้
ล็อกไว้ก่อน
แนะนำว่าปุ่มไหนปรับอะไร
ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ slit lamp ถ้าสมมติว่าเราเราต่อ slit lamp ตรงตรงนี้นะคะ ตรง
อือฮึ
แล้วก็ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของความสว่างไฟ ซึ่งปุ่มเปิดปิดไฟจะอยู่ตรงนี้ค่ะ โคมไฟก็จะติด อันนี้ก็สามารถแบบ dim ไฟได้ค่ะ ไฟสามารถ dimmer ได้ แล้วตัวโต๊ะเนี่ยค่ะก็สามารถเอาขึ้นลงได้ค่ะ
ขึ้นให้สุดเลย
สุดละ อืม ไม่เห็นโต๊ะเลย ครบแล้ว
แนะนำครบแล้วใช่ไหม
ใช่